สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีช่วงบ่ายๆครับผม บ่ายๆแลงๆนี่แหละ วันบ่าย 3 โมง 4 โมงแลงครับผม ก็ออกมาอีกรอบหนึ่งครับผม รอบเช้าก็หมานไปแล้วล่ะ เจ้าด็อกเตอร์ก็จัดเลยเห็นแล้วครับผม แต้มที่ 2 ของเพิ่นแล้วครับผม ตั้งแต่ฝึกมา วันนี้ก็เอานกต่อตัวใหม่นะครับผม เจ้าเตียบันนะครับผม ออกมา มื้อที่ 2 ต่อเนื่องเลยสิเป็นจังได ลองเบิ่งครับผมพี่น้อง มันบ่มีตัวออกแล้วครับผม ก็เอาเพิ่นออกมาลองเบิ่ง ก็สิพยายามติดไมค์ตั้งกล้องให้เบิ่งเด้อครับเด้อ แต่ว่าจักสิเป็นจังไดครับพี่น้อง จักสิหาหม่องได้บ่ เพราะว่านี่ครับสภาพไม้ สภาพไม้มันเป็นป่าหกๆจักหน่อยครับผม ข้างล่างทึบๆ ข้างล่างหนาๆเป็นหญ้า คือเลยครับผม เทิงเป็นป่าโล่งๆเนี่ย ไว้ใส่เบิ่งต้นน้อยๆครับ ต้นแดงนี่ นี่ครับผม ไว้ใส่ขึ้นเบิ่งต้นนี่แหละ สิเป็นจังได นี่น้ำมันนี่แหละ เอาลุยเลยครับผม คันติดได้ก็สิติดครับผม ติดบ่ได้ก็จำเป็นละพี่น้อง แต่ว่านกป่ายังเงียบกริบอยู่เด้อครับ ยังบ่มีตัวใดขันตัวใดปากอยู่ ทางนี้เป็นนาข้าวหว่านครับผม ลงบ่ได้น้ำไหล ทางนี้เป็นทางโคก เอาลุยครับผม มันสิมีมาดอกติ นกก็ได้ ขึ้นต้นไม้ก็แม่นหานำโลดล่ะครับผม เจ้าเตียบัน ขันโยนหาแล้วครับตอนนี้ นั่นแหละครับ เสียงเพิ่นก็ได้ เป็นเลี้ยวตันครับผมพี่น้อง ตามที่ฟังเบิ่งก็น่าจะเป็นลูกผสมแหละครับผม แต่ว่าเจ้าของเพิ่นก็ว่าต่อได้อยู่นะ ก็บ่รู้ว่านกหลุดมานกปล่อยมาก็บ่จักเลยครับเด้อ ตอนนี้ขันหาแล้วครับผม นกป่ายังเงียบกริบเลยนะครับพี่น้อง บ่มีตัวใดไอตัวใดจามเลยครับนกป่า ฮูจองป้องเข้าไปนั่นล่ะ ซองสอดไปนะครับผม เอา รอฟังเบิ่งจักหน่อยครับผม สิมีตัวเขามาเถียงมาโต้ยเพิ่นบ่ มานั่งฟังกัน เพิ่นสิลำให้ฟังบ่ นกป่าเข้าแล้วนะครับพี่น้อง มีนกป่าบินเข้ามาแล้วครับผม นกป่าเสียงกลางขึ้นครับผม เอา สู้ได้ส่ำใดพี่น้อง ว่ามันฟักลาบโลดเอา เถียงทันบ่ โอ้ย นกป่าเสียงใหญ่ๆครับผม เนี่ยเรียกเยินๆซ่าๆ นกป่าอยู่คนละต้นอยู่เด้อครับพี่น้อง ยังอยู่ห่างอยู่ครับผม ประมาณ 30 เมตรอยู่ ยอมเข้าไปบ่ มิดจัดเลยบาดนี้นกป่า เถียงบ่ทัน ป่าเซาเถียงแล้วครับพี่น้อง <laughs> บ่เถียงเลยครับผม มิดจัดเลยบาดนี้ ฟังอย่างเดียว คือหนีแล้วบุ นกป่าบ่โต้ก็เซาเป็นนะครับผมพี่น้อง เจ้าเตียบันเซาครับผมตอนนี้ เงียบเลย เล็งก็อยู่พักหนึ่งนกป่าบ่โต้เพิ่น นกป่าบ่โต้ก็ฮู้จักผ่อนจังหวะลงอยู่ตัวครับพี่น้อง ผ่อนจังหวะ เจ้าเตียบันผ่อนจังหวะลงครับผมพี่น้อง เป็นเฮ็ดซ่าๆ ปะนี่ เรื่องนกป่า แต่นกป่าก็ยังเสยอยู่เด้อครับพี่น้อง บ่ทันได้ตอบโต้หยังเลย บ่เถียงบ่หยังเลยบาดนี้ จักไปอยู่ไส ทรงสิบ่สู้ดอกครับผมเบิ่งแล้ว นกป่าบ่สู้ครับผม ดีดออกมาแล้วครับพี่น้อง เจ้าเตียบันเห็นเขาบินออกมาก็ดิ้นแล้วครับบาดนี้ เอา เดี๋ยวผมจะลงแล้วก็ย้ายหมายลองเบิ่งครับผม อีกจักหมายเบิ่ง สิค่ำก่อนพี่น้อง ไป ย้ายหมายครับผม ย้ายข้ามฟากของหมู่บ้านมาเลยครับ ตอนนี้ครับหมู่บ้าน มาหันใส่อยู่ฟากนั้นของหมู่บ้าน วันนี้ข้ามมาฝั่งนี้ครับผม นี่ครับ ใส่ต้นนี้ ขันแล้ว โอ้ เมื่อยพี่น้อง เอา รอลุ้นครับผม สิมีนกป่าเข้ามาเถียงมาโต้บ่ มาสวยบ่ โอ้ย นกป่าเข้ามาแล้วครับผมพี่น้อง ขันย้อนบ่ขี้คว่ำ นกป่าบินเข้าเลยนะครับ คือเขาขึ้นต้นสูงนี่ ผมใส่ต้นมะขามต่ำๆนี่ครับผม เอา เดี๋ยวผมตั้งกล้องแป๊บนึงครับผม สิทันบ่ทันก็บ่จักละ จักนกป่าอยู่ไสเด้อป่านนี้ครับพี่น้อง ขยับลงไปหาแล้วบ่คือจังได๋ บ่ได้แนมเลยครับผม ข้าแต่ตั้งกล้อง เขามากแล้วก็ย่านบ่เถียงอยู่ครับผมพี่น้อง มาเถียงแป๊บเดียวแล้วก็ย่านมันเศร้าอยู่ มีเสียงเดียวได้เลยครับตอนนี้ แต่เสียงของเจ้าเตียบันครับผม โอ้เข้าไปตัวนึงเข้าไปตัวนึงเข้าไปตัวไม่ครับ เอา ใกล้แล้วครับพี่น้อง เอาสู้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  นี่เสียงนกป่าขึ้นไปอีกตัวนึงขึ้นไปตัวนึง ไกลตัวนี้ไกลครับผม ไว้ตัวนึงเอาหลายแค่บาทนี่ เป็นรวมต้นย่างหน่อยสองแล้วเด้อครับตอนนี้แต่อยู่รอบนอกอีกสอง เอา มันเป็นยังล่ะ สู้ได้ส่ำใด จะมิด คือมิด ไล่ตีนออกวะ ปึ๊บ ว่าเขาครับผมอีกตัวนึงลงสงสัยลงกินครับผม โอ้ยตัวเขาตัวแรกออกแล้วครับพี่น้อง ตัวอยู่ตัวนึงขังออกแล้วขึ้นไปหมุนเข้าแล้ว เหลือสองตัวครับอยู่ในต้นนั่น ลอยออกแล้ว ออกอีหลี เสียงก็อยู่ต้น มะขามต้นไกลๆมาครับผม ตัวนึง ผมว่าแนมหนาซื่อๆบ่ โอ้ย ส่งสีมวนบ่แม่นดีๆบุมบัมบุมบัมเข้ามา แต่ออกแล้วบาดนี้มีไผที่มันแล้ว เตียบันจัดนักจัดเต็มพอบอกให้จังไดบุนกปลาแตกออกเลยบาดนี้ บ่แน่ใจว่าอยู่ในต้นมีบ่เด้อครับเด้อแต่ว่าหันได้ยินเสียงนกขันอยู่ข้างนอกพุ่นตอนนี้ สองตัวที่เขารวมนี่จักเป็นลอยออกแล้วบ่คือจังได ผมก็จังว่าผมบ่ได้แนมพอดีครับผม ก็คงสิบ่มีหยังล่ะครับผมคลิปนี้พี่น้อง ก็ถือว่าเป็นการพาเจ้าเตียบันครับนกต่อตัวใหม่ออกมา ให้พี่ให้น้องได้ฟังนำกันครับผมพี่น้อง ก็เป็นสาย จะว่าสายเหนียวครับผมเป็นสายยางยืดเลยแหละแถวนี้ สังเกตจากอาการของนกครับผมบินเข้าไปเบิ้งเสียงแป๊บเดียวครับผมแล้วก็เบิ้งคักๆแล้วว่าฮู้จักแล้วว่าเป็นพะเนียดก็บินออกเลยครับผม เข้าไปบุ้มบัมบุ้มบัมเข้าไปเทื่อละ3ตัว4ตัว แล้วก็ออกเลย แล้วก็บ่เข้าอีกเลยครับผมบัดนี้ พุ่นไปไล่ขันไปไล่เหียกไล่คู่กันอยู่ข้างนอกพุ่น สายเหนียวครับผมเอามาลองเบิ้งซิดอกว่า เพิ่นสิหมานบ่สมคำล่ำลือบ่ ครับผม <laughs> พาเพิ่นมาลองสายเหนียวเบิ่งครับผมพี่น้องสายบ่เป็นสายเหนียวครับผมเป็นสายยางยืดเอาไว้ยางยืดครับผมดีดดองเลย <coughs> ก็ ถือว่าเป็นการพามาเปิดตัวครับผมแล้วก็ให้พี่ให้น้องได้ฟังนำกันครับวิธีการเล่นเสียงขัน ก็ ลองคอมเมนต์เข้ามาครับผมพี่น้องว่าคิดคือผมบ่ สำหรับเจ้าเตียบันเนาะครับเนาะ คิดคือกันบ่ <coughs> ผมก็ว่าแม่นล่ะ เอาไว้เท่านี้ก่อนครับคลิปนี้ ก็สิพาเพิ่นกลับบ้านแล้วครับผม ค่ำแล้ว ตะเว็นสิตกดินแล้วครับผม กลับบ้านกลับซองละ บ่หมานครับผม มื้อนี้ก็ตั้งใจสิพาเพิ่นมาลองวิชาเพิ่นเบิ่งซื่อดอกครับผม ก็บ่คิดว่าสิได้ดอก ก็แม่นอีหลี โอ้ย เอาไว้เท่านี้ก่อนครับคลิปนี้พี่น้อง พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ